สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอเชิญมาร่วมรับฟังนิทานเสียง ฟังกันเพลินๆเพื่อความผ่อนคลาย อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนิทานเรื่องใหม่ๆ พร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า มนุษย์หญิงสาวกับเจ้าชายเงือก ในช่วงเวลาที่ผ่านมานานมากแล้ว มอร์แกนเป็นเงือกชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก ชอบล่อลวงมนุษย์ลงไปใต้ทะเล ทิ้งให้ตายโดยลำพังนั่นคือความเชื่อต่อๆกันมา ซึ่งนิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวผู้หนึ่งเป็นมนุษย์ หน้าตาสะสวย เธอมีชื่อว่ามารี มารีอาศัยอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งพร้อมกับครอบครัวของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่เธอเดินเล่นอยู่ตามชายหาดด้วยความเพลิดเพลินในธรรมชาติ ทันใดนั้น เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ร่างเธอโดนกระชากลงไปใต้ทะเล โดยฝีมือของเงือกตนหนึ่ง ซึ่งทราบในภายหลังว่าเขาคือกษัตริย์ของเงือกนั่นเอง กษัตริย์เงือกพระองค์นี้มีราชโอรสอยู่หนึ่งพระองค์ รูปร่างหน้าตาสมส่วนเปรียบเช่นชายหนุ่มรูปงามเลยทีเดียว และเมื่อเจ้าชายเงือกได้เห็นหญิงสาว ที่กษัตริย์เงือกจับมาจากเมืองมนุษย์ ก็เกิดความรักใคร่ต้องชะตากับหญิงสาวเป็นอันมาก และปรารถนาที่จะแต่งงานด้วย โดยได้ขอร้องบิดา ขอให้ตนได้แต่งงานกับหญิงสาวผู้นี้ ซึ่งผู้เป็นบิดาเมื่อได้ยินดังนั้น ก็ยินยอมไม่ได้และประกาศด้วยว่า มนุษย์สาวนามว่ามารีผู้นี้เขาเป็นมนุษย์ และนางจะต้องตาย พร้อมทั้งได้บอกกับลูกชายว่า จะหาเงือกสาวแสนสวยมาให้แต่งงานกับเจ้าชาย และนางจะต้องเป็นเงือกด้วยกันเท่านั้น และแล้วกษัตริย์เงือกบิดาของเจ้าชายก็เลือกหาเงือกสาวผู้ที่จะมาแต่งงานกับเจ้าชายได้แล้ว ซึ่งเงือกผู้นี้มีหน้าตาเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในทะเลชนิดหนึ่ง มีผมสีเขียว แต่เธอมีหัวใจที่เย็นชา และไม่มีใจรักให้กับใคร เธอก็ไม่ได้รักเจ้าชายเลยแม้แต่น้อย ต่อมาพิธีแต่งงานของเจ้าชายและเงือกสาวก็ถูกจัดขึ้นด้วยความไม่เต็มใจของทั้งสองฝ่าย เมื่อเสร็จพิธีแล้วทั้งสองถูกส่งไปในถ้ำใหม่ ที่ทำด้วยหินปะการังตกแต่งอย่างสวยงาม โดยกษัตริย์เงือกก็ไม่ลืมที่จะให้มนุษย์สาวอย่างมารี ติดตามเจ้าชายไปอยู่ในถ้ำด้วย โดยให้มารีจุดเทียนไขหนึ่งเล่ม แล้วถือไว้ในมือ ให้มารีนั่งอยู่ที่มุมห้องของคู่บ่าวสาว และกษัตริย์ก็ได้กระซิบบอกกับมารีว่า เมื่อเทียนไขดับชีวิตของเจ้าก็จะดับลงไปด้วย มารีได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกนิ่ง ถือเทียนด้วยความเศร้าสร้อย เจ้าชายเงือกมองเห็นมารีนั่งนิ่ง ถือเทียนอยู่จึงร้องถามออกไปว่า เธอนั่งถือเทียนไขอยู่ที่นั่นทำไม ก็พระบิดาของท่านสั่งให้ฉันมานั่งที่นี่ เมื่อเทียนไขดับฉันก็ต้องตาย เจ้าหญิงเงือกได้ยินดังนั้นก็หัวเราะ จึงใช้ผมสีเขียวพันไปที่นิ้วของเธอ ส่วนเจ้าชายรู้สึกเศร้าและเสียใจ เมื่อได้ทราบสิ่งที่บิดาได้บอกกับมารี ขณะที่เทียนไขค่อยๆละลาย เปลวเทียนก็หรี่ลงทุกที เจ้าชายจึงร้องถามมารีไปว่า เทียนไขจวนดับหรือยัง ดวงตาของมารีเต็มไปด้วยหยดน้ำตา เพราะเทียนไขเหลือเพียงครึ่งเล่ม นางไม่อยากให้เจ้าชายเสียพระทัยจึงตอบไปว่า เทียนไขยังไม่ดับ ยังเหลือเวลาอีกมาก เปลวเทียนได้ส่องแสง ริบหรี่ ริบหรี่ และถ้ำก็เริ่มมืดมากขึ้น มากขึ้น เจ้าชายก็ได้ร้องถามไปอีกเป็นครั้งที่สองว่า เทียนไขจวนดับแล้วหรือยัง เวลานี้เทียนไขเหลือไม่ถึงครึ่งเล่ม แต่มารีก็ต้องตอบเหมือนครั้งก่อนว่า เทียนไขยังไม่ดับ ยังมีเวลาเหลืออีกมาก เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า และมารีก็รู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มเข้าใกล้ความตายไปทุกที และพร้อมที่จะดับไปกับเทียนเล่มนี้ อีกสักครู่เจ้าชายก็ร้องถามมาใหม่มาเป็นครั้งที่สาม เทียนไขดับหรือยัง คราวนี้มารีรีบตอบไปในทันควัน เทียนไขดับหมดแล้ว เจ้าชายรีบกระโดดลุกขึ้น แย่งเทียนไขที่อยู่ในมือของมารีไป แล้วเอาไปใส่ในมือของเจ้าหญิงเงือกแทน และร้องบอกพระบิดาไปว่า เทียนไขดับหมดแล้ว ทันใดนั้นทหารรับใช้ของกษัตริย์ผู้บิดา รีบเข้ามาในถ้ำใช้ดาบตัดศีรษะของผู้ถือเทียนไข ซึ่งเป็นเจ้าสาว ไม่ใช่มารีพอตื่นเช้าขึ้นมาเจ้าชายรีบไปทูลพระบิดาว่าเกิดอะไรขึ้น พระบิดาจึงจำยอมให้มารีเป็นเจ้าสาวของเจ้าชายเงือกแทน แล้วเจ้าชายเงือกกับมนุษย์สาวที่ชื่อมารีก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ภายใต้ท้องทะเลอันสวยงาม แต่ทว่าความคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัวของมารีก็ไม่ได้เจือจางลงไป มารีคิดถึงพ่อและแม่ นางก็เลยพูดกับเจ้าชายว่า ที่รักจ๋าขอให้หม่อมฉันได้กลับไปเยี่ยมพ่อและแม่ที่เป็นมนุษย์อยู่บนบกชั่วคราวจะได้ไหม อีกไม่ช้าหม่อมฉันก็จะกลับมา เจ้าชายตอบกับเธอว่า ได้สิ แต่เธอต้องกลับมาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน และตลอดที่เธออยู่ในเมืองมนุษย์ เธอห้ามให้ใครแตะต้องมือของเธอเป็นอันขาด มารีตกลงรับคำ และเจ้าชายก็ไปส่งมารีที่ชายหาด พอครอบครัวของมารีเห็นเธอกลับมา ก็ดีใจมากที่เห็นลูกสาวกลับมาด้วยความปกติ แล้วมารีก็ร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้พบพ่อและแม่ แต่ก็ไม่ลืมที่จะไม่ให้ใครแตะต้องมือของตัวเอง เวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วในไม่ช้าพระอาทิตย์ก็ตกดินไป แต่มารีกลับไม่รู้สึกอะไรเลย คืนนั้นมารีก็นอนค้างที่บ้านของเธอ และวันต่อๆมา มารีค่อยๆลืมเรื่องสามีที่เธอเป็นเจ้าชายเงือกของนาง และอาณาจักรใต้ทะเล วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ มารีก็ไม่ได้กลับไปที่อาณาจักรของเงือกใต้ท้องทะเลนั้นอีกเลย จนกระทั่งในคืนหนึ่ง มีละอองหมอกมาจากทะเล ลอยมาบนดินและลอยอยู่รอบๆประตูบ้านของมารี มารีนั่งอยู่ข้างเตาไฟกับพ่อและแม่ของเธอ ทันใดนั้นมีเสียงถอนหายใจใหญ่และเสียงเพลงมาที่ประตู ฟังเสียงลมพัดมาจากทะเลสิ แม่ของมารีพูด แต่มารีรู้สึกว่าเสียงที่เธอได้ยินไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงของสามีของเธอ ร้องเรียกให้เธอกลับไปที่ใต้ทะเล ฉันรอเธอมานานมากแล้วที่รัก ฉันเหงาเพราะเธอไม่กลับมา กลับมาเถิดยอดรักกลับมาหาฉัน ในที่สุดมารีก็นึกขึ้นได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอทั้งหมด พ่อแม่ก็มองเธอด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเธอรีบลุกขึ้น ฉันจะต้องกลับไปใต้ท้องทะเล มารีพูดขึ้น ลมพัดมาที่ประตูหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง ประตูบ้านได้เปิดออก และมารีวิ่งออกไปที่ชายหาดที่เต็มไปด้วยละอองหมอก แต่ในขณะที่มารีวิ่งไปนั้น แม่ของเธอก็ได้วิ่งตามเธอออกไปด้วย และคว้าข้อมือของเธอมาจับเอาไว้ เมื่อมือเธอถูกสัมผัส ความตายก็ได้วิ่งเข้ามาสู่ที่หัวใจของมารีอย่างรวดเร็ว มารีวิ่งโซซัดโซเซไปตามลมบนชายหาด และในที่สุดนางได้ล้มลงและสิ้นใจตาย น้ำก็กำลังลดลงจากชายหาด คลื่นลูกเล็กๆ ซัดมาปะทะร่างของมารีเข้าพอดี แล้วค่อยๆซัดกลับออกไป คงทิ้งไว้แต่ร่างของมารีไว้บนชายหาดเพียงลำพัง ส่วนเจ้าชายเงือกผู้เป็นสามี ก็ได้แต่คร่ำครวญถึงเจ้าสาวที่เป็นมนุษย์อยู่ร่ำไป เสียงที่พวกเราได้ยินเมื่อเราไปเที่ยวทะเลและเดินเล่นบนชายหาด พวกเราชอบที่จะเก็บเปลือกหอยตัวใหญ่ๆ เอามาแนบไว้ที่หู และมีลมเสียดสีกับเปลือกหอยมา ก็จะเกิดเป็นเพลงรักที่แสนเศร้าให้พวกเราได้ยิน นั่นคือเสียงของเจ้าชายเงือกผู้เป็นสามีของเจ้าสาวที่ชื่อมารีของเขาผู้ที่จากไปแล้ว จบบริบูรณ์